สมาร์ทวอชที่พร้อมพาคุณฟิตไปอีกขั้น กับ Huawei Watch Fit สี่ Series เอาใจสายแฟชั่นและสุขภาพ ทั้งโหมดกีฬาระดับโปร การจัดการด้านสุขภาพ Huawei Watch Fit สี่ Pro ดีไซน์สวย พรีเมียมด้วยกระจกแซฟไฟร์สังเคราะห์ ขอบไทเทเนียม และตัวเรือนอลูมิเนียมระดับการบิน หลากหลายโหมดกีฬาระดับโปร ทั้งโหมดกอล์ฟพร้อมแผนที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน สนาม โหมดดำน้ำได้ลึกระดับ สี่สิบ เมตร โหมดวิ่งเทรลพร้อมแผนที่เชิงลึก ตรวจวัดค่าสำคัญรอบด้านด้วยเทคโนโลยี TruSense แบตอึดทนทานสูงสุด สิบ วัน เชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มาด้วยกัน สาม สี Black Blue และ Green Huawei Watch Fit สี่ รองรับกีฬา หนึ่งร้อย กว่าโหมด เอาใจทั้งสายกีฬา Outdoor และ Indoor ตรวจวัดค่าสำคัญสุขภาพรอบด้านอย่างแม่นยำ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาด้วยกัน สาม สี Black Purple และ White ช็อปได้แล้ววันนี้ที่ Jaymart ทุกสาขา พร้อมของสมนาคุณพิเศษอีกมากมาย